ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับหวยนานาของเราอีกแล้วนะคะ หวยนานาของเราวันนี้สูตรรูดสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ไม่ต้องคำนวณให้ยากนะคะ วิธีการคิดง่ายๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลยได้นะคะได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะห้า ห้าเดือนห้านะคะ ก็รอบที่หกสิบเอ็ดเนาะวิธีการคิดก็คือว่าใช้สองตัวล่างมาเป็นตัวรูทเลยนะคะสองตัวล่างของเรารอบที่หกสิบเอ็ดก็จะเป็นศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ก็ดูซิว่าเข้าไหมสี่เข้านะคะ อันนี้สี่เข้านะ ต่อมานะคะ ต่อมาสามเจ็ด สามเจ็ดอ่าสามเข้านะคะเพราะว่าเจ็ดไปอยู่ข้างหน้าไม่ได้เนาะ ต่อมาห้าแปดนะคะห้าแปดห้าเข้านะคะแปดไปอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้เนาะ ห้าหกอันนี้ก็ห้าเข้านะคะ อันนี้ห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็ห้าเข้าเนาะ ต่อมาสามเก้านะคะสามเก้าสามเข้านะคะ หกห้าอ่ะอันนี้หลุดไปนะคะไม่มีนะคะอันนี้หลุดสี่สองอ่ะอันนี้หลุด ศูนย์เจ็ดอ่ะอันนี้ศูนย์เข้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะสิบรอบของเราสิบรอบของเราหลุดไปแค่สองรอบนะคะที่เหลือก็เข้านะคะ ก็ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามใต้คลิปได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หวยนานาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ